ฤกษ์มงคลของทุกปีมีเกษียณ วาระเวียนครบห้ารอบกรอบศักดิ์ศรี แต่ละคนหมดภาระและหน้าที่ หกสิบปีเหนื่อยมานักพักผ่อนกาย ลาแล้วหนอการงานผ่านพ้นมา จำต้องลาเพื่อนสนิทมิตรสหาย ยศตำแหน่งหน้าที่ที่รั้งท้าย ทุกอย่างกลายลับเลือนเดือนกันยา ขอยุติอำนาจบทบาทมี ต่อไปนี้หมดความหมายขวนขวายหา วันที่เหลือหาสุขเสริมเติมชีวา สร้างคุณค่าเพิ่มฝันณบั้นปลาย นายชัยณรงค์ หิรัญเรือง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ณ บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลพลายวาด อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวทอง อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ประวัติการสมรส สมรสกับนางเพ็ญศรี หิรัญเรือง ข้าราชการบำนาญ อดีตครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสร้างเม็ก ตำบลหนองหาง อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีบุตรด้วยกันทั้งหมดสามคน คนที่หนึ่ง นายณัฐพล หิรัญเรือง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นักพัฒนาการท่องเที่ยว เทศบาลนครขอนแก่น คนที่สอง นายนนทพัฒน์ หิรัญเรือง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูผู้ช่วยโรงเรียนกระดุมทองวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ คนที่สาม นายพัชระ หิรัญเรือง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรการศึกษาขั้นสูง วิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ระดับปริญญาตรี วิชาเอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับปริญญาโท วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านสร้างเม็ก อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่สอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านหนองรุง อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองรุง อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ เก้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวทอง อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะอาจไม่มีวันพรุ่งนี้สำหรับเรา
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุก นาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
สวัสดีครับ กับผม นายชัยณรงค์ หิรัญเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวทอง รู้สึกยินดีและภาคภูมิใจ ที่ได้ รับใช้ประเทศชาติ ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ซึ่งจะครบวาระกำหนดเกษียณในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี ที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการ กับผมได้ทุ่มเท ได้เสียสละอุทิศตน เพื่อประโยชน์ของ ทางราชการ และการศึกษา มาโดยตลอด การก้าวเดินสู่เส้นชัยที่ หกสิบ นี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ตลอดเส้นทาง ได้เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมาย แต่ด้วยสติปัญญาที่มี ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยความอดทน ตลอดจนจิตใจที่แข็งแกร่ง สามารถแก้ปัญหาฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ มาถึง หลักใจที่ หกสิบ ในวันนี้เป็นเรื่องที่ผมภาคภูมิใจ ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ราชการนั้นลำพังผมคนเดียวนั้น คงจะไม่เจริญก้าวหน้า ถ้าหากขาดการสนับสนุน จากกัลยาณมิตรที่ดีเป็นต้นว่า ผู้บังคับบัญชา พี่น้องเพื่อนผู้บริหาร บุคลากรตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน ให้การปฏิบัติงานในหน้าที่ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ซึ่งสิ่งเราสิ่งดีๆเหล่านี้ ผมจะจดจำและตราตรึง ไว้ในใจ ตลอดไป สวัสดีครับ